อยากรู้อะทำไมเธอชอบเราอะ ไม่ตอบอะเขินเหรอ
กัดแรงน้ำกระเด็น
เฮ้ยแต่เราว่ามันเหมือน กล่องแหวนอะ เธอเธอซื้อแหวนให้เราเหรอ
เดี๋ยวเจอกัน
ที่ไหนดี
เฮ้ยเบียร์เป็นไงมานานเปล่า
อ๋อเออก็เพิ่งมาเหมือนกันว่ะ
โอเคเฮ้ยแล้วมึงเลือกร้านยังเนี่ย
อืมเลือกละ
แล้วแบบแหวนนี่คือมีแล้ว
ก็ มึงไปช่วยกูดูนิดนึง
ต่างกันไปไหม เฮ้ยแต่ก่อนแป๊บนึงก่อนไปถามเลยสิว่าถามหลายทีแล้วไม่เคยได้ถามเลย
อืม
ทำไมถึงชอบผึ้งวะ
หิวยังอะเบียร์
อืม
นี่ได้ลำไยมา
อืม
หงมันเอามาให้ อร่อยนะ บอกมาจากสวนอะไรไม่รู้
อืม
ลำไยก็ต้องมาจากสวนเนาะ
อืม
เออเบียร์ ว่าจะถามเธอตั้งนานแล้ว อยากรู้อะทำไมเธอชอบเราอะ
อืมอืม
ไม่ตอบอ่ะเขินเหรอ แน่ เราอยากถามเธอมาตั้งนานแล้วนะ
อืม อืมกัดแรงน้ำกระเด็น
อืม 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 ว่าไง
อืมตั้งใจกินนะ
อืม
น้ำน้ำกระเด็นเด้อ
โอเคโอเค
ไม่รู้ว่ะ
หงกันเนก
ฮัลโหล
เป็นไงมาเออรอนานไหมเพื่อน
มาสักที ไม่นานเท่าไหร่ดูน้ำแข็งสิ
เออก็ไม่ค่อยนานนะแก
เป็นไงเธอกินอะไรมายัง
ยังแต่เมื่อกี้สั่งกาแฟแล้วแล้วก็สั่งเอแคลร์มาด้วย
หรอ
อร่อยมากร้านนี้ต้องลองฉันสั่งเผื่อเธอเยอะเลยนะ
เพิ่งบอกไปว่าฉันลดความอ้วนอยู่
โอ้ยลดเลิศอะไรเหรอเมื่อเช้าเห็นนะ Facebook อะกินไก่ทอดแหมเอแคร์นิดเดียวเองนานๆกินที
ส่อง
เอ
ชีวิตเป็นไงบ้างช่วงนี้
อ ยุ่งมากเนี่ยไลน์ตอบไม่ทันเลยแก
เยอะจริง
แต่ไม่ได้เจอแกนานคิดถึง
อืม
เนี่ยแกโทรมาก็มาเลย
จริงๆอ่ะฉันมีเรื่องจะเมาแก
อะไร
ฉันถามหน่อยสิ อืมทำไมแกกับหมอเบียร์ถึงคบกันนะ
อืม เราว่านะ เราคบกับเบียร์มันทำให้เราเป็นตัวของตัวเองอะ
อืม แต่แกเขาไม่เหมือนกันเลยนะ
เบียร์ นี่จะเล่าให้ฟังมีไอเดียมาใหม่
อืม อืม
ไอเดียธุรกิจแอปพลิเคชันใหม่ของเราบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยตลาดมันใหญ่มาก Market Size นี่เอาเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะแล้วก็มันจะต้องแบบว่าคนจะต้องแบบนึกถึงอะแบบ ยูฮูยูฮูอย่างเงี้ยดีไหมดีไหม
อืม
ยังไม่สนใจเลยอะ สาเล่าไอเดียใหม่นะ บรรเจิดมาก
อืมสนใจ
ดูแต่คอมพิวเตอร์
พึ่งเรามีไอเดีย เราว่าไอเดียนี้มันสุดยอดมากเลยรับรองมันต้อง to the moon เลยเราอยากเล่าให้เธอฟังตอนนี้เลยพร้อมไหมพร้อมไหมเล่าให้ฟังได้เลยไหมนะนะนะเนี่ยเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยสุดยอดมากๆเลยเดี๋ยวเราจะเล่าให้เธอฟังเธอพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
เหมือนกันแบบนี้ไม่น่า work อืมแต่เราว่าไม่เหมือนกันก็ดีแล้วแหละ
อืม
อืมถ้าถามว่าเราชอบหมอเบียร์ตรงไหนอะ ตอบยากกว่าแก แต่ที่แน่ๆอะหมอเบียร์เขาทำให้รู้ว่าเราอะชอบคนแบบไหน
โอ้โห มีสระว่ายน้ำด้วย สไลเดอร์โคเทียมกลับมาเล่นในเรื่องของที่นั้น เฮ้ยมีบาร์มีบาร์ โอ้ยลงไปด้วยนะ
เฮ้ยบ้านนี้ก็สวย
เฮ้ยเดี๋ยวเรียกห้องก่อน ไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่า เฮ้ย ทุกคนไปเลือกห้องก่อนดีกว่ามีแค่ห้องเองนะสาวๆไปดูว่าอยู่ห้องไหน
เฮ้ยไปเรื่องห้องกันเฮ้ยเร็วเร็วเรื่องห้องกัน
ไปเร็วไปเร็วมา
ไงวะบ้านโอเควะ
เฮ้ยกูโอเคเลยนะแบบมีสระน้ำมีสไลเดอร์มีอะไรเงี้ยมึงเลือกดีเลย
อืม
ใช้ได้ใช้ได้
ว่าแม่งมืดไปหน่อยวะ
เออเอาที่มึงสบายใจ
มึงนี่ก็ไม่ห้ามกูเลย
แล้วก็เลยมึงเอาแต่เล่นของสำคัญอะเอาแหวนมาหรือเปล่า
อ๋อเอามาเอามา มึงก็วางแบบนี้พึ่งจะเห็นปะวะ
ไอ้บ้ามึงวางเด่นขนาดนี้ไม่เห็นก็บ้าแล้ว เอางี้เดี๋ยวกูไปเก็บของก่อน
เออเออโอเค
เจอกัน
thank you thank you แม่งมืดจริงๆ
แล้วไปกินข้าวดีกว่า
แต่ว่าก็น้ำก็เล่น
แล้วเรา เฮ้ยเหมือนมีร้านอะไรก็ไม่รู้อะ
พึ่งฮะ
พึ่ง
ฮะ ฮะ
โรตีโรตีโรตีน่ากินมากเลย
ฮะจริงอ่ะจริงอ่ะ
ไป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 ดูกัน
เฮ้ยไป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  หมอเบียร์กลับมาแล้วทำอะไรอยู่อ่ะ
ดูทีวี
เฮ้ยเฮ้ยเธอดูเรื่องนี้เหรอเราชอบมากเลยแต่เดี๋ยวเรา นี่นี่นี่ชอบเหมือนกันมีฉากหนึ่งไม่เหมือนเธอเลยเนี่ย
อ้าวแล้วคนอื่นอ่ะ
ฮะ
คนอื่นอ่ะ
อ๋อเล่นน้ำกันอยู่เดินเล่นมาบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อของเดี๋ยวกลับมานี่ <laughs> ว่ามันเหมือนเธอ <laughs> เอ้ยอ้าวบังจอเหรอก็ไม่บังนี่เบียร์ เออ ชอบไหมชอบไหมเนี่ยตลก พึ่งพึ่งฮะ
ไอติมไอติม
เฮ้ยจริงอ่ะ
เออเออ
เฮ้ยมี dark choc เป้า
มีดิมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย รู้ใจสุดๆรู้ใจสุดๆเดี๋ยวมา
เฮ้ยเบียร์ เป็นไงบ้างขอไปยังเรียบร้อยไหม
อืม อืม
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าขอไปแล้วเขาไม่เอานะ
ยัง เนี่ยกูยังไม่ทำเลยเลย ตั้งอยู่เนี่ยเห็นปะ
อ้าว แล้วนี่นั่งกันอยู่สองคนตั้งนานทำไมไม่ขอวะ
ไม่ใช่ไม่ขอ ตั้งอยู่เนี่ยมองไม่เห็น เนี่ย
อ้าวเพิ่งมองไม่เห็น
อืม
อ้าวเพิ่งไม่เห็นทำไมมึงไม่หยิบให้เขาอะ
ก็ไม่ใช่กูไม่หยิบให้พอกำลังจะหยิบ เพื่อนรู้ใจก็มาถูกจังหวะตลอดเดี๋ยวโรตีเดี๋ยวไอติม
เพื่อนรู้ใจใครวะ
ทำเป็นไม่รู้
อ๋อ โอเคเฮ้ยไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจัดการให้
เบียร์เป็นไง เธอเป็นไรบ้าวะ ทำไมดูไม่สนุกหรือว่าเราทำอะไรผิด
เปล่า เราก็แค่
สนุกเนาะ โอเคเธอสนุกแล้วก็โอเคแล้วงั้นเดี๋ยวเราอ่ะจะไปถ่ายรูปก่อนนะตั้งแต่มายังไม่ได้ถ่ายเลย นี่ถ่ายโต๊ะพูก่อนเลยสวยมาก โต๊ะพูก็น่ารัก นี่ตรงนี้สระว่ายน้ำเนี่ยช็อตบาร์นี่ก็แบบน่ารักมาก เรารู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายมุมให้เบียร์แบบนี้นะน่ารักมากเลยอ่ะเพราะว่าบ้านมันน่ารักเนี่ยมีดอกไม้ด้วย แต่ ดอกไม้กล่อง เบียร์เบียร์เบียร์แล้วว่าเนี่ยรีสอร์ทอ่ะเขาเตรียมของขวัญไว้ให้เราด้วยนะ เนี่ย มาดูดิ อุ้ย Tiffany and Co ด้วยนะ มาดูเร็วมาดูเร็วมามา เดี๋ยวนี้ Tiffany and Co ก็ทำช็อกโกแลตด้วยอ่ะเธอ เธอมาดูสิ มาดูดิ เนี่ยแต่เอ๊ะ เฮ้ยแต่เราว่ามันเหมือน กล่องแหวนอะ เธอเธอซื้อแหวนให้เราเหรอ เฮ้ยจริงมั้ยเนี่ยเฮ้ยจริงด้วยอ่ะจริงด้วยอ่ะ อะ เอาเลยเอาเลย yes I do
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่รอให้เคาะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเอาเลยสวมเลย yes I do หลายครั้ง คนเรามักคาดหวังให้อีกคนเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น แต่สำหรับเราความต่างนี่แหละที่ทำให้เกิดความสุข เพราะความไม่เข้ากันทำให้เราเข้าใจกัน และเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อกันและกัน
Oh, could I ever be all the me I wanna be for you, for you? Oh, could I ever be all the me I wanna be for you, for you? Could I be what you need? I just wanna be better, better. Could I be what you want? I just wanna be better, better.